ฉันจะตื่นเช้า สวัสดีครับ ผมแมวเขียนสมจิต วันนี้มีคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมาก อยากชวนให้คิดดูครับว่า คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมหลายๆ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาถึงตื่นเช้ากัน ไม่ใช่แค่เรื่องตื่นเร็วเพื่อจะได้ไปทำงานให้ทันนะ แต่มันลึกกว่านั้น เพราะการตื่นเช้าคือหนึ่งในนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน วันนี้ผมจะมาแชร์กับคุณว่าทำไมคนที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ถึงควรเริ่มต้นจากการตื่นเช้า 1. เพราะตอนเช้าคือเวลาที่เงียบที่สุดในวัน ลองคิดดูสิครับ ตอนเช้าไม่มีใครโทรหา ไม่มีไลน์เด้ง ไม่มีเสียงจราจร ไม่มีงานมารบกวน มันคือช่วงเวลาที่คุณมีพื้นที่ว่างทางใจมากที่สุด เหมาะกับการคิด วางแผนและเริ่มต้นวันด้วยความสงบ หลายคนบอกว่า เวลาคิดอะไรไม่ออก ให้ตื่นเช้า เพราะสมองยังใส สะอาด ไม่มีอะไรรก เหมือนกระดาษขาวที่พร้อมให้คุณเขียนอนาคตของตัวเองลงไป 2. เพราะการตื่นเช้าทำให้คุณเป็นฝ่ายควบคุมวันของตัวเอง ถ้าคุณตื่นแล้วต้องรีบไปทำงาน รีบกิน รีบออกจากบ้าน แปลว่าคุณกำลังถูกวันนั้นควบคุม แต่ถ้าคุณตื่นก่อนเวลา มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนใจ คุณจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนกำหนดจังหวะของชีวิตตัวเอง แค่รู้สึกแบบนี้ทุกวัน ความมั่นใจจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยครับ 3. เพราะเช้าคือเวลาของพลังใจ ทุกครั้งที่เราตื่นเช้าแล้วทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ เขียนเป้าหมายของวัน มันไม่ใช่แค่สุขภาพดีหรือได้ความรู้นะ แต่มันคือการให้เกียรติตัวเอง คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันสำคัญพอที่จะดูแลตัวเองก่อนใคร ฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากนะครับ 4. เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่ตื่น คุณลองคิดดูนะ แค่คุณตื่นก่อนคนอื่น1ชั่วโมง ใน 1 ปี คุณมีเวลานำหน้าคนอื่นไป 365 ชั่วโมง หรือประมาณ 15 วันเต็มๆ เอาเวลา 1 ชั่วโมงต่อวันนั้นมาพัฒนาตัวเอง ฝึกทักษะใหม่ แค่ปีเดียว คุณก็แซงคนที่ยังไม่เริ่มไปไกลมากแล้ว 5. เพราะการตื่นเช้าเปลี่ยน mindset ชีวิตได้จริง คนที่เคยเป็นคนนอนดึกตื่นสาย แล้วลองเปลี่ยนมาตื่นเช้า มักจะพูดคล้ายกันว่า ฉันรู้สึกเป็นคนใหม่เลย ฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตจะสงบและมั่นคงได้ขนาดนี้ ตื่นเช้าทำให้ฉันเชื่อในพลังของตัวเองอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องเวลา มันคือการชนะตัวเอง และถ้าคุณชนะตัวเองได้ตั้งแต่เช้า ทั้งวันนั้น คุณจะรู้สึกว่าฉันทำได้มากกว่าที่คิด สุดท้ายนี้ครับ การตื่นเช้าอาจจะไม่ได้ง่ายในวันแรก แต่เชื่อผมนะ ถ้าคุณลองทำต่อเนื่องแค่ 7 วัน คุณจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ได้แค่เปลี่ยนเวลาตื่น แต่มันเปลี่ยนชีวิตคุณทั้งระบบเลย และคุณอาจจะพบว่า สิ่งที่คุณตามหาไม่ได้อยู่ไกล มันเริ่มจากการลุกขึ้นตั้งแต่เช้านั่นเองครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์ว่า พรุ่งนี้ฉันจะตื่นเช้า แล้วเจอกันใหม่ครับ